สวัสดีครับ ลุงเขียววิธีสารกับผม
สวัสดีครับพ่อถาวิธีสารกับผม
มือนี้เฮาสิมาเอาเตรียมเชียงมาเนาะพ่อถาเนาะ
ครับผม
อันนี้เฮาสิมาสูบ สูบ
ตกปลาอีกมือนี้ก็ได้
มันสิบกบ่ล่ะพ่อถานี่
ฮะ
บกบ่นี่
กันบุบกกับ มือร่นไปแล้วสู่ตัว
อันนี้มันอยู่หนองที่ทำการเฮาเนาะ
ครับผม
พอเฮาสิสูบเฮาสิเอา น้ำขึ้นมาทางนี้พี่น้องนี่ ส่วนน้ำมาทางนี้
เดี๋ยวมันบ่ไหวแล้วมันจะได้เห็นหน้าปังแล้ว
เพราะว่า
มันจะลงแล้ว
มันจะได้เฮ็ดนาปังแล้วพอถ้าว่าน้ำสิมาลงเขาเลยสิเอาปลาออกพี่น้องกับเฮามาสูบใส่ให้นี่ก่อน สูบให้นี่สิปลูกหญ้าไถงัวให้ควายพี่น้องนี่ นี่ สิปลูกหญ้าให้งัวให้ควาย แต่ว่า มาทางนี้ก็ถ้าเฮ็ดนาปัง กับเลยสิสูบบนห้องนี้ก่อนเนาะพอถาเนาะ
ครับผมสูบไปนี่ออกซะก่อน
นี่ สูบว่ากันห้าน น้ำหน้าปังมานี่จังไดก็เอาว่า นั่นว่าพอถาตั้งชื่อใด
ผมก็จะตั้งชื่อนี่ละ
เอาสายขึ้นมาเอาตั้งชื่อนี่ให้ตั้งชื่อเอาสายขึ้นไปนี่ตั้งชื่อใด
เอาสายขึ้นมาเลยตั้งชื่อนี่แต่เจ้านี่ละบนทำเรียไปก่อน
นี่พี่น้อง เฮาสิเบิ่งทำเลเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ร่วมกับพอถากันพี่น้อง นี่ครับผม เดี๋ยว
โอ้ย
นี่พี่น้อง เฮาสิตั้งช่วงนี้แหละพี่น้อง สูบ แต่มันสิเชียงแต่ว่าติดให้เฮาบ่ล่ะพอถาเอ้ย
บ่ก็ต้องร่องมันที่
ลองมึงก่อนจักบาทมึงกันนะ
ต้องร่องมันตัวก่อนเดียวมันจึงสูบได้
เออ ลองก่อนจัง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 หาหม่องลองเชียงกันนะ ลองจักสามสองสามบาทกันนะ แต่เสียกตัวนั้นเสียกมัดแต่เสียกตัวนั้นเสียกกันมัดสายคันเร่งไว้ดิน อืม พอสายคันเร่งบ่อยู่ เสียกแดงๆ ย่ำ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 เฮาติดแล้วเขาจังมัดไว้
ตัวนี้นะ โอ้นี่นี่มันก็ยังอยู่อยู่นี่จังได
อยู่ย่ำย่ำมันจะเทียนมันนั่น
โอ้ยำติดอ่ะยำสะเทียนโอ้
เออย่ำติดแล้วมันจะเทียนขึ้น อันนี้เราสิขันทดสอบก่อนเอาติดก่อนว่างมึงกันนะ
ว่ามันติ
อืมลองก่อนลองก่อน
อันสายตัวนี้เป็นไง
เออสายตัวนั้นขันบ่จุกันบ่เป็นหยัง
เนี่ย
เออ พอเปิดออกแล้ว บ่มีปัญหาสายตัวนั้น เป็นสายเปิด ขันจูกันเป็นสายปิด
ปิดเปิดอยู่ไสบัดนี้
นั่นละ ดึงมาหมดตัวรถอ้าวจำบ่ได้เคยเห็นอยู่ไหม กะเคียงนี่กะเคียงกับพ่อถาบ่แม่นติ เอ้า คือฝีมือแท้วะ
อ๋อผู้ยังนึงกับดึงแห้งมันก็บ่ติดเด้
พี่
คือ ความสบายคือความเข้าใจ ก็บ่
เฮ้ ยเอาเอาวันนี้ตั้งเข็มกันก็ต้องพ่อถาเนาะ นี่ครับผม นี่ครับผม หลังจากลุงเขียวตั้งครับพ่อถาลุงเขียวก็สูบกระติดต่อพี่น้องไง กระติดขึ้นไปแล้วพี่น้อง ห้อยสูบพุ่นละขึ้นไปตั้งเทิงหมดแล้วพี่น้องพุ่น ตั้งมันพ่อถากันยางเลาะไปพี่น้องนี่ละลุงเขียวก็สูบ ตั้งไว้ติดไว้แล้วพี่น้อง เอารอเบิ่งรอลุ้นน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิเพียงใดมันสิจักชั่วโมงจักบกเนาะพี่น้องเนาะติดตามครับผมติดตาม นี่ครับผม หลังจากตั้งเชียงก็พอท้าแล้วก็น้ำบ่ได้หลายก็เหลือแค่นี้แหละพี่น้อง นี่ โอ้พุ่นอะแดดลงแล้วพี่น้องบักใหญ่บักเขือบักเขือเลย มีอยู่ครับพี่น้อง นี่นี่มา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  เราทำให้เก็บน้ำกันพี่น้องบ้านนี่บุ้ยมาเด้อ มาเก็บปลามกันพี่น้องมาเก็บปลามกัน สูบอยู่หนองที่ทำการเฮาอีกละมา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 พี่น้องมา มาเก็บปลามาเก็บปลาเอารอรอติดตามไปไปเก็บปลากันพี่น้องมาเด้อพี่น้องเอ้ย ทุกผู้ทุกคนก็ได้ มาเก็บปลาน้ำกันเด้อครับผม